แต่ดองอีบอกไง อีไปชงแกง
อะไรวะ
อยู่นี่แหละ
ไหนยุ
อะไร
เออยาย ยายไหม ถูกครับยาย ยายก็ไปมาหาหมอ ยายก็ไปหาหมอ ยายก็ไปหาหมอ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ไหนอะไรเนี่ย
อะไรตักน้ำ ใส่น้ำ
นี่น้ำ
ดูยุทำยายยาย
ไหน ไหน
โน่นโน่น
ยาย
เยอะ
ยายเขาเจ็บยังไง อายุไม่สบาย ยายก็ไม่สบายเนี่ย เจ็บชาโอ้เจ็บ ชาตามขา
โควิดเจ็บมากเลย
เจ็บจี๊ดจี๊ด เหมือนกับเข็มแทง ชาร้อนๆขาชาแล้วก็ร้อนๆ นั่น ขาชาร้อนๆแล้วเหรอหมูปิ้ง เดี๋ยวดิบเนี่ยดึงจานเดี๋ยวดิบนั่ง ดึงจานเดี๋ยวซ้ายกูไป ชอบอีบืนบ่ จริง
ชาบืน อี
แบบให้รู้ว่ากระตาวแล้วก็ไปบืนนะ
กระตาวโฮล
ใช่ก็ไปบืนกับไส้ เส้นเอ็น
เนี่ยเขาเจ้าละโบ
เนี่ยเฮ้ยถ่ายคลิปอันนั้นแม่ แม่ละอีแบบเนี้ยแต่ว่าเลือรูปมัน
นี่มา ดูแลมาบ้านโลตัสแท้ ได้
ว่าเกินเลยแค่นออีแค่แบบแน่เราไปตะไก ว่าเกินความจริง แน่นะแค่อีแบบชาชา อีแบบ ไม่ได้หลับได้นอน เส้นเอ็นชา
ยาเคยนี่อาการนี่
ตามแขน สองแขนเลยโอ้ ไม่ใช่สองแขนสองขา เหมือนกับ ชาร้อนๆนะชาร้อนๆตุกไม่ใช่ชากินนะ ชาร้อนเหมือนกับ เส้นเอ็นกระตุกนั่นนะเหมือนเข็มแทง
เหมือนจะเป็น
ให้ลูกอากันแบบไหนแบบดูก็ไปบืนใส่ฮับไปบืนแข่งกันเองเนี่ย
กระตาว
อยากให้หายภายใน3 วันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก
เทวดา หมอเทวดาแล้วนะ
ไม่กี่วันเองวันนั้นเองเนาะยังไม่ถึงเดือนเนาะใช่ไหม
เดือนหนึ่ง
1 เดือนแค่เดือนเดียว ยังไม่ถึง3 เดือนเลย
ยังไม่เจอหมอดี
มีที่ไหนภายใน3 วันหาย
เดี๋ยวป้าไปเปิดตู้กระดับให้
ต้องค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวหายเอง กินยาไปเรื่อยๆกินข้าวให้อิ่มก็พอ
อย่าเอาหวัดติดยายนะ
โอ้ยพูดเนาะ
หุยเปียเสียอารมณ์ไรเนี่ย <laughs> นี่
ไอ้
วายุเนี่ย
แท้ใด
แค่นี้แหละครับ อาการแม่ก็ประมาณนี้แหละครับ ไปหาหมอก็ว่า อาการที่ ดื่มเยอะไปหน่อยช่วงนั้น ช่วงกลับต่างจังหวัดนั่นแหละครับ แล้วก็อาการสุดไม่ได้พักผ่อนไม่เพียงพอ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ
ยายว่าให้ เอง
สู้ๆครับแม่
สู้ได้
ไหนไหน bye bye FC bye bye สวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ อาการของยายก็ประมาณนี้แหละครับ ชาตามขาสองขาเลยครับ มันเจ็บ จี๊ดๆเจ็บร้อนๆตามขาสองข้างนี่แหละครับ เหมือนกับกระดูกทับเส้นละมั้งแบบนี้ แต่ไม่ได้ตรวจร่างกายนะ ไม่ได้ตรวจร่างกายเอ็กซเรย์อะไรเลยก็ แค่ สัมผัสไม่ได้แค่นั้นเจ็บ แต่จับแล้วนวดได้อยู่ แต่ถือว่าสะดุดขาสะดุดอะไรก็ไม่ได้เจ็บเลย สวัสดีครับสวัสดีครับดิ สวัสดียังไงพนมมือ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ ทำหน้าปกสวัสดีครับพนมมือ โอ้ยังไม่เห็นหน้ายายเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่พนมมือใหม่ พนมมือสวัสดีครับกล้องไม่ค่อยชัด พนมมือดิ สวัสดีครับ ปกคลิปอย่างไงแหละ
แม่เดินห้าขาแล้ว
เข้า ห้องน้ำก็ประมาณนี้แหละครับ FC ทุกคน
อยู่ลบให้ยาย
ถอยถอยถอยให้ยายนอน พักผ่อน แม่เขา เพิ่งมาวันนี้ น้องสาวเอามา น้องสาวมาส่ง ตอนเช้า เมื่อคืน ตอน 2 ทุ่มมามั้งเนาะ อย่าไปกวนยายเดี๋ยวโดนขายายอีกอะ โดนไม่ได้สัมผัสไม่ได้เจ็บ ชาแบบร้อนๆ
เออจะเตอะอันนู้น จะเตอะอ่ะดื้อเฮ้ย
คุยกับลูกหลา อ๋อคุยกับลูกหลา
ก็แบบเนี้ยหัวจีบื้นหาเนาะ อียิงว่ะ เพื่อ ยุบไอ้ แค่น เวียดวงอะไร
วายุเดินเตะ <laughs> ขายายเจ็บ เมื่อกี้
ดิ่งเงียบ
สะดุด
ไหม ไหนน่ะ
คุยกับแม่ว่ะ
หลอดไฟไม่มีตรงนี้มืด
โควิด โยมันเป็นโควิดไอ้เจ้า
<laughs> ไม่ใช่หนูเป็นหวัดเฉยๆ โดน ละอองฝน
ได้ยินไหมน่ะ
โดนละอองฝนเฉยๆ
ยายหายไวๆอ่ะนวดเลย นวดขายายอ่ะ
นวดไม่ได้นวดขาไม่ได้สัมผัสไม่ได้เลย
โยเอ้ย
<laughs> สัมผัสขาไม่ได้เลยไอ้เยอะ
ต้องกอบเอง
ต้องจับเอง คนอื่นจับไม่ได้ แบบ เจ็บเลยอะคนอื่นจับ
เออ
คุยกับแม่วันนั้น
เออ หนูก็คิดถึง
<coughs>
พูดอะ
ติดแดด
ฮะ
เนต โควิดไง เกิดเนต
นี่โลตัสบอกพัง โทรศัพท์ไปดูแม่
เกิดเนต
ไก ปูนากราว
มันจะกูเลย
เอ๊ะ เขาก็จี้เลย
เออ แล้วหนู อยู่กี่เดือน
ไงแน่
วันอาทิตย์
บึงจีวะไงแน่
ไปได้ไงวันอาทิตย์ ไม่ได้ไปทำงานวันอาทิตย์ ไหนวายุ bye bye อีก
เออ
<laughs> bye bye อีก
จี
เออ ต้น bye bye เนาะ
เอ้ย